ตอนที่สิบแปด ลายมือ หลายวันมานี้ท่าทีของกู้ซีเฉียวที่มีต่อคนในตระกูลกู้ดูสงบนิ่ง เธอเองรู้สึกพอใจกับการแสดงออกของตัวเอง เซียวอวินเพื่อนผู้แสนเย็นชาที่นั่งโต๊ะข้างกันดูมีชีวิตชีวาขึ้นเล็กน้อยบางครั้งเธอจะยื่นหน้ามาถามโจทย์คณิตศาสตร์กับตน ส่วนเพื่อนนักเรียนหญิงที่นั่งอยู่ด้านหลังก็มักจะเอาแฮมเอาคุกกี้มาให้เธอ ส่วนเพื่อนคนอื่นๆในห้องก็ดูเป็นมิตรกับเธอมากขึ้น กู้ซีเฉียวหรี่ตา ระบบมอบหมายภารกิจประจำวันเป็นเรื่องทั่วๆไป โดยมากแล้วเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆที่ได้หนึ่งคะแนนแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยินดีจะทำ เธอกลายเป็นดาวเด่นในห้องเพราะผลการเรียนที่ดีขึ้นเพื่อนคนอื่นมีข้อสงสัยครูประจำชั้นจะมอบหมายให้เธอทำหน้าที่อธิบาย ยิ่งถามคำถามเธอมากเท่าไหร่เพื่อนคนอื่นๆกลับยิ่งรู้สึกว่าเธอเป็นคนนิสัยดี เธออธิบายอย่างใจเย็นไม่รีบร้อนไม่ว่าจะให้เธอพูดซ้ำกี่ครั้งก็ไม่มีท่าทีหงุดหงิดเลยสักนิด อีกทั้งยังไม่หยิ่งเหมือนเด็กห้องหัวกะทิ ด้วยเหตุนี้คนในห้องคู่ขนานจึงรู้สึกดีต่อเธอมากขึ้นเรื่อยๆจนเทียบเท่าระดับที่ครูประจำชั้นรู้สึก กู้ซีเฉียวแล้วจะให้เธอไปนั่งคิดเล็กคิดน้อยกับเด็กพวกนี้เหรอ ตอนนี้ครูประจำชั้นก็เริ่มทำตัวสบายๆทันทีที่ออดเข้าเรียนส่งเสียงเขาก็ยืนพิงโพเดียมพลิกหน้าหนังสือและเริ่มทบทวนเนื้อหาเจ้ยแจ้ว กู้ซีเฉียวเธอมีความเห็นอย่างไร ครูประจำชั้นเขียนโจทย์เรขาคณิตหน้าตาซับซ้อนลงบนกระดาน เดินมาเคาะโต๊ะปลุกกู้ซีเฉียวที่อยู่ในอาการงัวเงีย กู้ซีเฉียวสะบัดหัวแล้วจึงลุกขึ้นยืนมองกระดานอยู่ครู่หนึ่ง ก็แบบนี้ไงคะข้อนี้เราใช้สมการเส้นไดเรกตริกเพื่อสร้างเส้นตรง คิว อาร์ เพื่อตัดผ่าน R โดยตรงก็จะปรากฏผลการพิสูจน์แรกจากนั้นลาก พี เอฟ เชื่อมสามจุดให้เป็นเส้นตรงก็จะได้สมการของ เอ เอฟ อย่างสุดท้ายทุกคนยังจำเรื่องการคำนวณแบบกลศาสตร์ลากรานที่ฉันเคยพูดไว้คราวก่อนได้ใช่ไหม ก็แค่แทนค่าทั้งสองลงไปก็จะได้คำตอบ สิ้นประโยคครูประจำชั้นก็แก้โจทย์ตามวิธีที่กู้ซีเฉียวกล่าวมาเสร็จพอดี เมื่อทำตามวิธีของกู้ซีเฉียวก็ไม่จำเป็นต้องใช้สมการไฮเพอร์โบลา วิธีนี้ง่ายกว่าลำดับขั้นน้อยกว่าแทบจะไม่ต้องใช้พื้นที่บนกระดานมากมาย นอกจากนี้ยังเสียเวลาในการคำนวณน้อยกว่าหากใช้วิธีนี้ตอนสอบจะช่วยประหยัดเวลาได้อย่างแน่นอน ครูประจำชั้นโบกมือเป็นสัญญาณให้กู้ซีเฉียวนั่งลงแล้วจึงเคาะโต๊ะให้นักเรียนที่นั่งอยู่ข้างล่างทบทวนดูอีกครั้ง ทุกคนจดสูตรและวิธีทำที่นักเรียนกู้มักจะพูดบ่อยๆลงในสมุดด้วยมันมีประโยชน์มาก อย่าไปคิดว่าสูตรนี้เป็นของเด็กมหาลัยตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ เพราะถ้าพวกเธอใช้วิธีทำนี้ในการสอบเข้าพวกเธอจะได้เปรียบถ้าเทียบกับวิธีแรกที่ครูทำ คำตอบถูกต้องเหมือนกันแต่ทุกคนคงเห็นแล้วว่าวิธีนั้นมีขั้นตอนยุ่งยากและมีโอกาสคำนวณพลาดสูง ดังนั้นในช่วงสุดท้ายของภาคเรียนนี้ทุกๆวันนักเรียนกู้จะช่วยทุกคนสรุปทฤษฎีต่างๆออกมาและทุกคนจะต้องจำไปใช้ กู้ซีเฉียวที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ยกมือลูบหน้าผากเธอไปตอบตกลงตอนไหนกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นทุกๆวันของกู้ซีเฉียวนอกจากจะยุ่งกับเรื่องการทบทวนบทเรียนของตัวเองแล้ว กู้ซีเฉียวยังต้องฝึกทำข้อสอบเก่าในพื้นที่เสมือนจริงและรวบรวมสูตรและทฤษฎีที่ใช้บ่อยๆของแต่ละหัวข้อออกมาด้วย นอกจากเรื่องนี้ดูเหมือนว่าชีวิตส่วนอื่นๆของเธอกลับดีขึ้นมาก ยามว่างอูหงเหวินเด็กนักเรียนจากห้องหัวกะทิก็จะมาโผล่หน้ามาให้เธอเห็น ทุกวันตอนเช้าหากไม่มาพร้อมนมขวดก็จะมาพร้อมกล่องช็อกโกแลต กู้ซีเฉียวไม่แม้แต่ชายตามองเธอทำเป็นมองไม่เห็น ของกินทุกอย่างที่เขานำมาใส่ไว้ในโต๊ะเธอตกเป็นของเพื่อนนักเรียนผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้านหลังทั้งหมด แต่ถึงอย่างไรอูหงเหวินก็ยังเป็นชายหนุ่มวัยฮอร์โมนว้าวุ่นเป็นวัยที่ไม่อาจทนต่อการถูกเมิน เมื่อถึงวันศุกร์เขาก็ทนท่าทีเย็นชาของกู้ซีเฉียวไม่ไหวอีกต่อไปเขาไม่สนใจสิ่งที่ครูประจำชั้นเตือนอีกแล้ว ชายหนุ่มมายืนคอยอยู่ที่หน้าประตูห้องเรียนของกู้ซีเฉียว เมื่อคนที่เหลือในห้องเห็นว่าอูหงเหวินโผล่มาอีกแล้วก็ได้แต่ส่งยิ้มละไมไปให้ชายหนุ่มก่อนจะหลีก็ทางให้ทั้งสองได้มีพื้นที่คุยกัน กู้ซีเฉียวดูนี่ฉันยังเก็บจดหมายที่เธอให้ไว้อยู่นะฉันรู้ว่าเมื่อก่อนฉันทำตัวไม่ดีเธอยกโทษให้ฉันได้ไหม อูหงเหวินค้อมศีรษะมองไปที่กู้ซีเฉียวด้วยแววตาจริงจัง เขาสูงกว่ากู้ซีเฉียวเกือบหนึ่งช่วงศีรษะเมื่อค้อมตัวลงมาเช่นนี้จึงเห็นลำคอขาวเนียนพอดิบพอดี ภายใต้แสงเข้มข้นของอาทิตย์อัสดงใบหน้าของเด็กสาวถูกบดบังประหนึ่งดวงอาทิตย์ที่เตรียมจะลับขอบฟ้า เธองดงามเกินจะพรรณนาอ่อนโยนทว่าไม่เหมือนใคร ลำคอเรียวระหงผิวพรรณขาวนวลใสราวหิมะแววตาและหว่างคิ้วของเธอฉายแววปราดเปรื่อง อูหงเหวินได้แต่มองค้าง ยิ่งขยับร่างเข้าไปใกล้กลิ่นหอมจางๆอวนไอถึงคานประสาทใบหูของชายหนุ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มราวกับมีเลือดออกก็ไม่ปาน กู้ซีเฉียวไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติของชายหนุ่มเธอเพียงแต่เอื้อมมือไปหยิบกระดาษสีชมพูมาจากมือของชายหนุ่ม นี่เป็นจดหมายรักที่ดูโจ่งแจ้งเป็นที่สุด ลายมือบนกระดาษเป็นระเบียบสวยงามแต่เมื่อพิจารณาอย่างละเอียดแล้วจะพบว่าลายมือเปลี่ยนไปจากในตอนแรก ไม่เหมือนจดหมายรักที่เด็กสาวตั้งใจบรรจงเขียนให้ชายหนุ่มแต่เหมือนเป็นการคัดลอกอย่างลวกๆเสียมากกว่า กู้ซีเฉียวกวาดตาอ่านและทราบได้ในทันทีว่านั่นไม่ใช่ของเธอ จริงอยู่ที่ลายมือนั้นคลับคล้ายคลับคลากับลายมือเก่าของเธอ แต่ตั้งแต่ที่เธอฝึกคัดลายมือในพื้นที่เสมือนจริงตอนนี้ลายมือของเธอเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ช่วงที่ผ่านมาเธอฝึกคัดอักษรบรรจงแบบเหยียนและแบบหลานถิงสวี จนเกิดเป็นลายมือแบบฉบับของตัวเองฝีแปรงแบบหวังซีจือทักษะการเขียนอักษรจีนอยู่ในขั้นของเซียน การลงน้ำหนักฝีแปรงอย่างแน่วแน่ส่วนตัวอักษรแบบฉบับเหยียนเจินชิงจะตั้งตรงและมีเส้นหนา มีการลงน้ำหนักเบาเมื่อเป็นเส้นขวางและลงน้ำหนักมากเมื่อเป็นเส้นตั้ง เส้นขีดมั่นคงสื่อพลังเคร่งขรึมจริงจัง ทักษะเช่นนี้ไม่อาจเกิดขึ้นได้ภายในหนึ่งวันแต่กู้ซีเฉียวที่ใช้เวลาฝึกเพียงไม่นานก็เริ่มทำได้ดี ตัวอักษรที่เธอเขียนมีความหนาพอควรองค์ประกอบแต่ละขีดถูกวางอย่างสมมาตร เรียบง่ายเป็นธรรมชาติเส้นพู่กันสลัดสวยละเอียดอ่อนเป็นการผสมผสานตัวอักษรทั้งสองแบบได้อย่างลงตัว เมื่อวานครูผู้สอนวิชาทักษะภาษายังชมลายมือเธอไม่หยุด ถึงขั้นที่ว่าต่อให้เธอตอบคำถามไม่ตรงประเด็นเธอก็จะได้คะแนนดีเพราะลายมือสวย เห็นที่ลายมือนี้ช่วยกู้ซีเฉียวได้มากทีเดียว นายกำลังทำให้ฉันลำบากนะเดี๋ยวครูก็มาเรียกฉันไปคุยอีกกลับไปบ้านฉันก็อาจจะถูกดุ ส่วนจดหมายฉบับนั้นน่ะอย่าคิดจริงจังนักเลยเพราะถึงยังไงฉันก็ไม่ใช่คนเขียนมันอยู่ดี กู้ซีเฉียวกางใบงานที่เธอเพิ่งเขียนเสร็จเมื่อครู่เทียบกับจดหมายในมือ นี่เป็นชีทที่ฉันเพิ่งเขียนเมื่อกี้ลายมือของฉันไม่เหมือนลายมือในจดหมายเลยสักนิด ดังนั้นลายมือขี้เหร่นั่นไม่ใช่ของฉันอย่างแน่นอน ลายมือบนแผ่นกระดาษดูแน่วแน่มั่นคงต่อให้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียนพู่กันจีนก็ทราบได้ว่าเป็นคนละลายมือกัน ลายมือในใบงานตราตรึงอยู่ในความทรงจำของคนที่เห็น แต่เมื่อนำมาเทียบกันจดหมายฉบับนั้นที่แม้จะเขียนตัวบรรจงแต่ทว่าดูคลุมเครือและไม่สง่าเอาเสียเลย อูหงเหวินพิสมองแล้วก็รู้ว่ากู้ซีเฉียวพูดความจริง กู้ซีเฉียวเห็นว่าอูหงเหวินก้มหน้าไม่พูดไม่จาจึงยัดกล่องนมเข้าไปที่แผงอกของร่างใหญ่ เรื่องที่ฉันช่วยนายวันนั้นเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆไม่ว่าคนตรงนั้นจะเป็นนายหรือจะเป็นขอทานฉันก็ช่วยทั้งนั้น ฉะนั้นแล้วนายอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษหน่อยเลยอีกอย่างฉันก็กินอิ่มแล้วด้วย ฉะนั้นนมกล่องนี้ฉันคืนให้นายเออเรื่องที่ผ่านมาฉันยกโทษให้ ฉะนั้นหลังจากนี้ก็ทางใครทางมันได้แล้วหากนายไม่มีความเห็นอะไรก็ลาละ อูหงเหวินก้มหน้าขนตายาวสั่นไหว เขาเพิ่งรู้จักเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ไม่นานแต่คำพูดของเธอช่างทิ่มแทงหัวใจของเขาจนแทบจะหายใจไม่ออก หากไม่มีความเห็นจะไม่มีความเห็นได้ยังไงเพียงแต่เขาอ้าปากแล้วแต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ขนาดเท้าทั้งสองข้างยังเกาะติดอยู่ที่พื้นเขาขยับตัวไปไหนไม่ได้จนกระทั่งร่างนั้นเดินหายไป ตอนที่สิบเก้า ภาพวาดสีน้ำมัน กู้ซีเฉียวไม่ได้เดินออกไปนอกประตูโรงเรียนแต่เดินไปตามทางที่มีต้นไม้ขึ้นเรียงรายสองข้างทางจนสุดถนน เพราะถูกอูหงเหวินรั้งตัวไว้จึงเสียเวลาไปไม่น้อย ก่อนที่เธอจะลงมา เธอมองจากบนอาคารเห็นว่ารถตระกูลกู้ที่จอดอยู่หน้าประตูใหญ่แล่นออกไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์โรงเรียนจะเลิกเร็วกว่าปกติหนึ่งคาบท้องฟ้าในตอนนี้จึงยังสว่างอยู่ ตรงสุดถนนมีตึกเล็กๆตึกหนึ่งชั้นล่างเป็นห้องเรียนศิลปะของโรงเรียนอีจง ในเวลานั้นประตูหน้าห้องเรียนที่อยู่ในมุมหนึ่งถูกปิดไว้ครึ่งบานเมื่อมองผ่านช่องประตูจะเห็นกระดานวาดรูปกระจัดกระจายอยู่ในนั้น กู้ซีเฉียวยืนนิ่งหน้าประตูเป็นนาน แรงดันบรรยากาศรอบๆตัวค่อนข้างต่ำ ระบบในพื้นที่เสมือนจริงยกมือปิดปาก ไม่กล้ารบกวนหญิงสาวในช่วงเวลาเช่นนี้เนิ่นนานกว่าที่เธอจะผลักประตูแผ่วเบา ด้านในมีชายหนุ่มสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวนั่งอยู่หน้ากระดานวาดรูปข้างๆหน้าต่าง เสียงประตูทำให้ชายหนุ่มหันหน้ามามองครั้นเห็นกู้ซีเฉียวเขาผงะไปก่อนจะขมวดคิ้วด้วยความชิงชัง เธอมาที่นี่ได้ยังไง กู้ซีเฉียวมองไปที่ชายหนุ่มทว่ามิได้ใส่ใจเธอนั่งลงบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ห่างจากเขาที่สุด บนกรอบไม้ถูกขึงด้วยผ้าใบขาวสะอาดเธอก้มหน้าเอื้อมมือไปลูบผ้าใบแววตาหลุบต่ำซ่อนความรู้สึกอาลัยอาวรณ์ ความรู้สึกคุ้นเคยผุดขึ้นจากก้นบึ้งหัวใจ เมื่อชาติก่อนคนตระกูลกู้ทำลายมือทั้งสองข้างของเธอเธอคิดว่าตัวเองคงไม่มีวันได้กลับมาจับพู่กันอีกแล้ว เธอเลือกที่จะหายตัวไปพร้อมกับตระกูลกู้เพราะเธอรู้สึกสิ้นหวังเกินกว่าจะมีชีวิตอยู่ แม้ตอนที่วิญญาณของเธออยู่ในพื้นที่เสมือนจริงเธอก็ไม่เคยแตะพู่กันเลยสักครั้ง ความเจ็บปวดบนนิ้วมือซึมซาบไปถึงไขกระดูกยากที่จะลบเลือน ท่าทีไม่แยแสของกู้ซีเฉียวทำให้จงหยงซือรู้สึกไม่สบอารมณ์อย่างยิ่งยวด เขาเป็นยอดฝีมือของโรงเรียนอีจงประสบความสำเร็จอย่างมากในการวาดภาพเขียนแบบจีน เขาคว้าเหรียญรางวัลนับไม่ถ้วนจากการแข่งขันวาดภาพระดับเยาวชนในเมืองเอ็น แม้จะยังไม่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมหกแต่ได้ถูกเรียกตัวเข้าไปเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเอคณะศิลปะเป็นที่เรียบร้อย ภาพวาดสีน้ำมันของกู้ซีจินเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ชั้นเลิศ แต่เพราะเธอมีคะแนนวิชาวัฒนธรรมที่ดีไม่แพ้กันเธอจึงถูกขนานนามว่าเป็นยอดฝีมือหญิงของโรงเรียนอีจง กู้ซีจินและจงหยิงซือมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่จงหยงซือไม่ถูกใจที่กู้ซีเฉียวโผล่เข้ามาอยู่ในตระกูลกู้กลางคันหญิงสาวที่ทอดทิ้งแม่บุญธรรมไม่เคารพพ่อผู้ให้กำเนิด ถือเป็นคนอกตัญญูโลภหลงในชื่อเสียงลาภยศ อิจฉาริษยาน่ารังเกียจเขาผู้ถือว่าตัวว่าตนสูงส่งเกลียดคนเช่นนี้เป็นที่สุด ทำไมเธอมาวาดรูปงั้นเหรอว่าแต่คนอย่างเธอรู้จักภาพวาดสีน้ำมันกับเขาด้วยเหรอ เดิมทีจงหยงซือคิดจะเดินหนีไปแต่ไม่รู้ว่านึกครึ้มอะไรชายหนุ่มชะงักฝีเท้าและปลายตามองมาที่กู้ซีเฉียว หรือว่าเธอได้ยินเรื่องที่ชื่อของอาจินถูกส่งเข้าชิงในนิทรรศการศิลปะของเมืองเอ็น เลยอยากมีส่วนร่วมกับเขาด้วยเธอไม่รู้สึกละอายใจบ้างเหรอหรือเธอคิดว่าการวาดภาพสีน้ำมันเหมือนกับการวาดรูประบายสีของเด็กๆจงหยงซือเกรี้ยวกราดพวกศิลปินอารมณ์แปรปรวนพิลึก เขาเกลียดพวกที่เหยียบย่ำงานศิลปะเพียงเพราะต้องการชื่อเสียง เขาจ้องมองกู้ซีเฉียวแววตาร้อนเผาประหนึ่งเพลิงกัน ก้าวพรวดเข้าไปหาหญิงสาว ขณะที่ร่างอยู่ห่างจากกู้ซีเฉียวประมาณสามก้าวจู่ๆเขาก็ชะงักฝีเท้าราวกับว่าเบื้องหน้ามีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ เขาตั้งใจจะเดินไปปัดกระดานวาดรูปที่อยู่ตรงหน้าเธอแต่เท้าของเขากลับก้าวไม่ออกความหวาดกลัวแปลกประหลาดเอ่อล้นขึ้นในอก กู้ซีเฉียวเงยหน้าพิศมองไปที่จงหยงซือ นายจะทำอะไร เธอหัวเราะเย้ยหยันนิทรรศการภาวดีสนามน้ำงั้นเหรอหากเขาไม่เอ่ยถึงมันเธอคงลืมไปแล้วว่ามีเรื่องนี้ เป็นเพราะกู้ซีจินเธอเลยเรียนวาดภาพสีน้ำมันงั้นเหรอแล้วมาดูกันว่ากู้ซีจินจะหน้าใหญ่ใจใหญ่ขนาดนั้นจริงหรือเปล่า เพียงแต่เธอคร้านจะอธิบายให้คนอย่างจงหยงซือฟังเขาไม่ใช่พวกที่จะเข้าใจอะไรง่ายๆอธิบายไปก็เปล่าประโยชน์ มอบหมายภารกิจภาคบังคับวาดภาพเขียนแบบจีนให้ถึงระดับปรมาจารย์ขึ้นไปจะได้รับคะแนน หนึ่งพัน คะแนน ระบบตรวจพบว่า host มีพรสวรรค์ในการวาดรูปจึงได้มอบหมายภารกิจแบบสุ่มนี้ กรุณาทำภารกิจให้ลุล่วงสมบูรณ์มิเช่นนั้นจะได้รับโทษขั้นที่สาม ติ้งมอบหมายภารกิจภาคบังคับประจำวันวาดรูปทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงจะได้รับคะแนนสะสมหนึ่งคะแนน มือของกู้ซีเฉียวชะงักไปชั่วครู่ประกายสุขใสแวบผ่านแววตา บอกฉันมาว่าเมื่อกี้เธอพูดผิด ไม่ใช่ว่าต้องมอบหมายภารกิจให้วาดภาพสีน้ำมันหรอกหรือวาดภาพเขียนแบบจีนหาพระแสงอะไรกันเล่า เออเฉียวภาพเขียนแบบจีนเป็นจิตวิญญาณดั้งเดิมเรามีหน้าที่สืบสานให้การวาดภาพแบบจีนยืนยงคงอยู่ต่อไป อีกอย่างคุณมีพรสวรรค์ในการวาดภาพปานนั้นระบบจึงเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถวาดภาพเขียนแบบจีนออกมาได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน การมอบหมายภารกิจของระบบผ่านการวิเคราะห์ตรรกะทางวิทยาศาสตร์มาแล้วทั้งสิ้น ตอนนี้เธอรู้สึกว่าระบบไม่น่าไว้ใจกว่าเดิมเสียอีก แต่ถึงอย่างนั้นเธอไม่ได้กล่าวต่อคำกล่าวของระบบทำให้ทราบได้ว่ามันรู้จักเธอดีระดับหนึ่ง แม้ศิลปะจะเป็นสากลแต่การวาดภาพเขียนแบบจีนก็เป็นรากเหง้าของชาวจีน ตราบใดที่มีพื้นที่เสมือนจริงเธอไม่มีทางประสบปัญหาเรื่องเวลาไม่พอ ยิ่งไปกว่านั้นคือหากเธอทำภารกิจเหล่านี้วันละหนึ่งชั่วโมง เธอจะได้รับคะแนนสะสมขั้นพื้นฐานซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เธอไม่มีทางปฏิเสธอย่างแน่นอน สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือเธอเพียงแค่ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ หญิงสาวหลุบตาหยิบพู่กันมองไปที่ผ้าใบในสมองปรากฏภาพแม่บุญธรรมที่กำลังส่งยิ้มอ่อนโยน เมื่อชาติก่อนรูปนั้นเสร็จไปเพียงครึ่งเดียวนั่นเป็นเรื่องที่เธอรู้สึกเสียใจมาตลอด จงหยงซือที่ยืนห่างออกไปเพียงครึ่งเมตรมองกู้ซีเฉียวที่กำลังก้มหน้าจับพู่กัน หญิงสาวที่กำลังก้มหน้าท่าทางดูจริงจังทันทีที่เธอหยิบพู่กันขึ้นมา บรรยากาศโดยรอบพลันเปลี่ยนไปมีรังสีลึกลับอวนไออยู่รอบตัวเธอ เขาชะงักนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่ใบหน้าจะเผยความชิงชังเข้าขั้น คนอย่างเธอจะทำให้ศิลปะแปดเปื้อนเธอกำลังเหยียบย่ำภาพวาดสีน้ำมัน เธอไม่มีทางเทียบชั้นกับกู้ซีจินผู้เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ได้หรอก พูดไม่รู้ฟัง ชายหนุ่มกระแทกประตูเสียงดังกระจกหน้าต่างสั่นด้วยแรงสะเทือน กู้ซีเฉียวยังคงนิ่งอยู่ในท่าเดิมไม่ได้รับอิทธิพลใด พวกศิลปินก็แปลกแบบนี้แหละเธอเห็นมาเยอะแล้ว ว่าแต่มาคุยเรื่องศิลปะกับเธออย่างนั้นเหรอเกรงว่าคนอย่างเขาจะไม่มีสิทธิ์ด้วยซ้ำไป เมื่อชาติที่แล้วตอนที่ผลงานภาพวาดสีน้ำมันของเธอได้รับรางวัลระดับโลกเขาไปมุดหัวอยู่ที่ไหน ท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเข้มระบบเตือนให้กู้ซีเฉียวกลับบ้าน เพราะมันรู้ว่าหากเธอกลับบ้านช้าอาจถูกคนในบ้านตำหนิเอาได้ หากต้องกลับไปอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นอีกมันคงทนดูไม่ได้ ฉะนั้นแล้วรีบเตือนให้เธอกลับบ้านตอนที่ยังไม่สายเกินไปจะดีกว่า ช่างเถอะหน้าฉันยังไม่รีบแล้วเธอจะรีบอะไรหนักหนา กู้ซีเฉียวค่อยๆวางพู่กันบนผ้าใบปรากฏภาพเลือนราง โครงสร้างเป็นเช่นใดก็ยังดูไม่ออกนานมากแล้วที่เธอไม่ได้จับพู่กันจึงยังไม่กล้าลงมือจริงๆจังๆกลับไปฝึกในพื้นที่เสมือนจริงก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนไปเลย เธอปลดผ้าใบลงมาพรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ไม่มีเรียน แต่เธอยังต้องฝึกทำข้อสอบเก่า ดังนั้นกู้ซีเฉียวจึงตัดสินใจเก็บกระดานวาดรูปกลับไปฝึกที่บ้าน ระบบมีไอเทมที่ช่วยซ่อนของได้บ้างไหมฉันไม่อยากให้คนตระกูลกู้เห็นมัน ว่าอะไรนะเฉียวเหมยเหรินคุณคงต้องพิจารณาเรื่องอัปเกรดฉันขึ้นเป็นระดับหนึ่งได้แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นคุณจะได้รับกล่องพัสดุสิบช่องถึงเวลานั้นคุณอยากจะใส่กระดานวาดรูปกี่สิบแผ่นก็ย่อมได้ อีกประการหนึ่งหากอัปเกรดระบบก็จะแข็งแกร่งขึ้น เรามีคะแนนก่อนไม่รีบ สุดท้ายระบบจำใจรับปากว่าหากถึงคฤหาสน์ตระกูลกู้มันจะสร้างเกราะบังตาให้ กู้ซีเฉียวถือกระดานวาดรูปเดินออกจากประตูโรงเรียน ฟ้ามืดลงทุกชั่วขณะคนเดินถนนเริ่มบางตาหากกลับไปถึงบ้านตอนนี้ก็นับว่าช้าอยู่แล้ว เธอจึงไม่รีบร้อนหญิงสาวกวาดตาไปรอบๆตัดสินใจเดินผ่านตรอกเล็กๆที่ทะลุไปยังคฤหาสน์ตระกูลกู้ ถนนเส้นนั้นเงียบสงัดไร้เงาคนแสงจากเสาไฟส่องสลัวมีกำแพงสูงประกบสองข้างทางทำให้ซอยนั้นดูทึมลงไปถนัดตา ติ๊งระบบตรวจพบว่าด้านหน้ามีบุคคลอันตรายเครื่องหมายสีแดงต้องการหลบหลีกหรือไม่ ตอนที่ยี่สิบ พบโดยบังเอิญ บุคคลอันตรายอะไร กู้ซีเฉียวหรี่ตา ในตรอกนี้ไม่เห็นมีใครอากาศเย็นชื้นโบกโชยมาจากทางด้านหน้า ตรอกนั้นเงียบสงัดหน้าพรั่นพรึงประกอบกับสิ่งที่ระบบพูดเมื่อครู่ ทำให้หัวใจของเด็กสาวร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่มขนแขนลุกพรึบอย่างพร้อมเพรียง ติ๊งระดับของระบบในขณะนี้ไม่สามารถวิเคราะห์บุคคลตรงหน้าได้ กู้ซีเฉียวมุมปากกระตุก แล้วเธอมีประโยชน์ตรงไหนเนี่ย กู้ซีเฉียวคุณดูถูกฉันไม่หยุดเลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่ามีมิตรของคุณอยู่ในละแวกใกล้ๆนี้คุณต้องการตรวจสอบดูหรือไม่ กู้ซีเฉียวยังไม่ทันตอบเบื้องหน้าก็ปรากฏแผนที่โปร่งใสบนจอแผนที่มีจุดสองจุดกำลังเคลื่อนไหว จุดหนึ่งเป็นสีแดงเรืองแสง ส่วนอีกจุดเป็นสีเขียวเรืองแสงชื่อที่ปรากฏบนจุดสีเขียวคือ เจียงซูเสวียน จุดสีแดงเป็นตำแหน่งของบุคคลอันตรายส่วนจุดสีเขียวเป็นตำแหน่งของมิตรทั้งคู่อยู่ในซอยข้างๆนี้ กู้ซีเฉียวกำลังพิจารณาว่าจุดทั้งสองอยู่ห่างจากตำแหน่งของเธอเท่าไหร่ แต่จู่ๆจุดสีแดงก็หายไปจากแผนที่เธอยังไม่ทันได้มองชัด แล้วทันใดนั้นเองมันก็ไปโผล่อยู่อีกซอยหนึ่งช่วงเวลาแค่พริบตาคนคนนี้เดินทะลุผ่านกำแพงมาแล้วสามซอย เคลื่อนที่พริบตาหญิงสาวอ้าปากค้าง ไม่มีคนมารับเธออีกแล้วเหรอ เสียงเย็นดังขึ้นข้างหูลมหายใจอุ่นปะทะเข้าที่ข้างแก้มทำให้กู้ซีเฉียวสะดุ้งพลันหลุดออกจากภวังค์ เธอเงยหน้ามองใบหน้าคุ้นเคยกรอบหน้าได้รูปเด่นชัดใต้เงามืด เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อวินาทีก่อนหน้านี้เขายังอยู่ซอยข้างๆอยู่เลย โหสุดยอดขนาดนี้เลย กู้ซีเฉียวผงะไปชั่วอึดใจก่อนจะซ่อนสีหน้าตกตะลึงเธอลอบมองชายหนุ่มแซงเผยสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อย พี่เจียง เฉียวเหมยเหรินรัชดาลัยอยู่นะ เจียงซูเสวียนก้มศีรษะลงมามองหญิงสาวเขาขยับหน้าเข้ามาใกล้คิ้วสวยขมวดมุ่น เขาเม้มปากจนเป็นเส้นตรงเขาเป็นเช่นนี้มานานแล้วใบหน้านิ่งไม่ยิ้มแย้มยิ่งขมวดคิ้วยิ่งให้ความรู้สึกเย็นชา ตั้งแต่ถูกผูกติดไว้กับระบบประสาทสัมผัสทั้งห้าของกู้ซีเฉียวจึงไวกว่าก่อนมาก เธอรับรู้ได้ถึงความเย็นที่ปกคลุมร่างเจียงซูเสวียนเช่นเดียวกับแรงกดดันบางอย่างที่ไม่อาจอธิบาย แม้เขาจะพยายามควบคุมมันแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าความรู้สึกเช่นนั้นยังมิได้หายไปไหน ออกไปกับฉันก่อนก็แล้วกัน ใคร่ครวญอยู่ไม่นานเจียงซูเสวียนก็เอื้อมมือมาหยิบกระเป๋าออกจากไหล่ของกู้ซีเฉียวไปถือไว้ในมือ หนังสือหลายเล่มและเอกสารทบทวนบทเรียนของชั้นมัธยมหกอีกเป็นปึก ทำให้กระเป๋าของหญิงสาวหนักเอาเรื่องแต่เมื่อชายหนุ่มนำไปถือกลับดูไร้น้ำหนักเสียอย่างนั้น ตรงนี้มันวุ่นวาย กู้ซีเฉียวเดินตามหลังเจียงซูเสวียนประมาณครึ่งก้าว เขากวาดสายตาเย็นเยียบมองไปรอบทิศก่อนจะชะลอฝีเท้าให้เท่ากับจังหวะก้าวเดินของหญิงสาว เป็นเด็กผู้หญิงเลิกเรียนแล้วก็ควรรีบกลับบ้านอย่ามัวเถนไถล เสียงของเขาติดตำหนิเล็กน้อยแต่ทว่ากู้ซีเฉียวกลับมิได้รู้สึกแย่เธอตอบรับสั้นๆอย่างว่าง่าย อือ ครั้นกล่าวจบในหัวมีภาพฉากเมื่อครู่ฉายซ้ำอีกครั้งอือเมื่อกี้มันเคลื่อนที่พริบตาได้จริงๆใช่ไหม วันนี้ไม่เถียงเหรอเจียงซูเสวียนเหลือบมองไปที่หญิงสาว พ้นโค้งมาก็จะเห็นรถบูกติของเจียงซูเสวียนที่ติดเครื่องจอดอยู่ รถนั้นจอดอยู่ตรงปากทางข้างๆมีชายหนุ่มร่างสูงคนหนึ่งยืนพิง ทันทีที่เขาเห็นเจียงซูเสวียนร่างนั้นก็รีบเดินเข้ามาหา พี่ อินเซาหยวนเตรียมจะอ้าปากก็เห็นว่ามีใครอีกคนข้างหลังเจียงซูเสวียน เสียงถึงได้ขาดห้วงไปเขาเดินอ้อมไปพลางคลี่ยิ้ม พี่เจียงพี่เข้าไปแล้วกลับมาพร้อมเด็กสาวอะนะ เจียงซูเสวียนชำเลืองมองทว่ามิได้ใส่ใจเขาก้มหน้าไปมองกู้ซีเฉียว เธอขึ้นไปรอฉันบนรถก่อนเดี๋ยวจัดการธุระเสร็จเมื่อไหร่ฉันจะรีบกลับมา กู้ซีเฉียวรับกระเป๋าของตัวเองมาพยักหน้าเงียบงัน เจียงซูเสวียนไม่วางใจจึงกำชับให้อินเซาหยวนเฝ้าเธอไว้ก่อนที่ตัวเองจะกลับหลังหันเดินเข้าไปในตรอก ร่างสูงโปร่งหายเข้าไปในความมืด อินเซาหยวนเห็นว่าเจียงซูเสวียนเดินไปไกลแล้วจึงหันหน้ากลับมามองกู้ซีเฉียวอย่างพินิจพิเคราะห์ แสงไฟบริเวณปากทางไม่ได้สว่างนักเขามองกู้ซีเฉียวที่ยืนหลบอยู่ด้านหนึ่ง รอยยิ้มที่ส่งให้เจียงซูเสวียนเมื่อครู่หายไปจากใบหน้าของเด็กสาวทันทีที่เขาเดินจากไป จากด้านข้างเขาจึงเห็นเพียงใบหน้าเรียวบางกับขนตายาวเรียงหนาผิวพรรณนวลขาวผ่องใสเป็นลักษณะความงดงามที่ยากเกินจะพรรณนา ใบหน้าสวยนี้และดูคุ้นตาใบหน้าเช่นนี้ต่อให้เคยเห็นแค่ครั้งเดียวก็คงไม่มีทางลืม อินเศร้าหยวนพลันหรี่ตาแววตาเฉียวสอดสายจนทั่ว เธอคือลูกสาวนอกสมรสของตระกูลกู้ กู้ซีเฉียวตัวแข็งมือที่จับกระดานวาดรูปเกร็งแน่น เธอขบริมฝีปากไม่คิดจะตอบคำถามนั้น แต่ทว่าอินเศร้าหยวนไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นเขาขยับเข้ามาใกล้กู้ซีเฉียวกระตุกมุมปากขึ้นเล็กน้อยใบหน้าเปื้อนยิ้มเยาะเย้ย ในฐานะลูกนอกสมรสเธอกลับมาที่ตระกูลกู้เพราะมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ จะแย่งสมบัติของพี่สาวอย่างนั้นหรือแต่ว่าเธอจะแย่งพี่สาวได้จริงๆเหรอ แค่ได้เงินสักก้อนไปใช้ชีวิตอย่างสุขสงบก็นับว่าไม่เลวแล้วอย่าไปละโมบโลภมากของของคนอื่นเลยดีกว่าจริงไหม กู้ซีเฉียวได้ฟังคำพูดเช่นนั้นในชาติที่แล้วมามากแล้ว ฉะนั้นการได้ฟังตอนนี้อีกครั้งจึงมิได้รู้สึกอะไร เธอค่อยๆเงยหน้ามองอินเซาหยวน นายแซ่ยาวเหรอ เมื่อกล่าวจบเธอไม่รอให้อีกฝ่ายตอบเปิดประตูรถแล้วขึ้นไปนั่งที่เบาะหลัง อินเซาหยวนผงะนิ่งไปนานกว่าจะได้สติเจ้าเด็กคนนี้มาหาว่าเขาปากยื่นปากยาวชอบซุบซิบนินทางั้นเหรอ หน่อยแน่ใจเขาอยากจะลากตัวเด็กสาวออกมาสั่งสอน แต่เมื่อเห็นแววตาสดใสที่กำลังมองมาที่เขาขาของชายหนุ่มกลับก้าวไม่ออก ชายหนุ่มจุดบุหรี่ยืนพิงอยู่ที่หน้ารถ แววตาบริสุทธิ์สุขใสเช่นนั้นทำให้เขาไม่กล้าถือสาเอาความเขานึกถึงข่าวลือที่กำลังแพร่กระจายไปทั่วในขณะนี้ ตระกูลกู้มีทายาทแค่สองคนทายาทโดยชอบธรรมแสนล้ำค่าคือกู้ซีจิน การไปเสาะหาเด็กอีกคนจากชนบทกลับมาไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นลูกนอกสมรสก็ว่าแย่แล้วได้ยินมาว่านิสัยก็ไม่ใคร่จะดีหลงในชื่อเสียงจนทอดทิ้งแม่บุญธรรมของตัวเอง ขนาดคนมีชื่อเสียงอย่างอินเศร้าหยวนยังเคยได้ยินเรื่องนี้ผ่านหูมาบ้าง ประกอบกับที่เจียงซูเสวียนให้เขาไปสืบเรื่องตระกูลกู้เมื่อไม่กี่วันก่อน หนำซ้ำยังกำชับให้เขาค้นข้อมูลเกี่ยวกับคุณหนูรองโดยเฉพาะ แต่เมื่อเขาได้เห็นเธอในยามนี้กลับอดสงสัยไม่ได้ ครั้นสูบบุหรี่จนหมดมวนอินเศร้าหยวนกลับไม่มีโอกาสที่จะสนทนากับกู้ซีเฉียวต่อเพราะเพียงไม่นานเจียงซูเสวียนก็กลับออกมาแล้ว เขาเดินไปเปิดประตูหลัง อินเศร้าหยวนโบกมือค้างอยู่กลางอากาศอย่างเก้กังเจียงซูเสวียนกลับไม่มีทีท่าว่าจะสนใจ เด็กหนุ่มได้แต่ยอมรับชะตาเดินไปนั่งตรงที่นั่งคนขับอย่างไม่มีทางเลือก สตาร์ทรถแล้วขับออกไป ไปที่วิลล่า ครั้นขึ้นรถมาแล้วเจียงซูเสวียนไม่เปิดโอกาสให้อินเศร้าหยวนพูดเลยสักนิด ดังนั้นอินเศร้าหยวนจึงทำได้เพียงเก็บความรู้สึกคับข้องไว้ในใจตลอดทาง และขับรถมุ่งหน้าไปยังที่พักชั่วคราวของเจียงซูเสวียน เมื่อถึงจุดหมายลูกพี่ไม่ได้บอกให้เขาอยู่ต่อหนำซ้ำยังทิ้งเขาไว้ที่นอกประตู เด็กหนุ่มยืนมองเจียงซูเสวียนถือกระเป๋านักเรียนของกู้ซีเฉียวเดินนำเข้าไปในบ้านพักแววตาเฉียวพยายามครุ่นคิด ป้าจางฝากเตรียมอาหารเย็นเพิ่มอีกสองอย่าง เจียงซูเสวียนกำชับป้าจางที่มารอต้อนรับ ป้าจางยิ้มร่าพลางรับของในมือกู้ซีเฉียวไปถือก่อนจะมองที่เด็กสาวอย่างถี่ถ้วน เมื่อเห็นว่าสีหน้าของเธอดีขึ้นมากแล้วหญิงวัยกลางคนก็เผยสีหน้าเบาใจ คุณหนูกู้เชิญขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนอีกเดี๋ยวอาหารเย็นก็พร้อมแล้ว กู้ซีเฉียวมองไปที่เจียงซูเสวียนเธอยืนนิ่ง เขาไม่ควรจะพาเธอไปส่งบ้านก่อนหรอกเหรอ